สวัสดีครับ นี่คือ Verdict Thoughts ใต้คำพิพากษา พื้นที่ที่เรานำคดีจริงจากศาลฎีกา มาเล่าอย่างเข้าใจง่าย และชวนคุณคิดต่อในชีวิตจริง
สมบัติที่ดินมักเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่สุดเรื่องหนึ่งในครอบครัว เพราะที่ดินไม่ใช่เพียงทรัพย์สิน แต่ยังผูกพันกับบ้านเกิดและรากเหง้าของคนเรา ในคดีนี้ นายปอถือครองโฉนดที่ดินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แต่หลายปีต่อมาเขาย้ายออกไปอยู่กับภรรยา จนห่างหายไปจากภูมิลำเนาเดิม นางกอผู้เป็นน้องสาวจึงยื่นคำร้องต่อศาลขอครอบครองปรปักษ์ในที่ดินแปลงนั้น และศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ที่ดินตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเธอ เรื่องเหมือนจะจบ แต่แท้จริงแล้วเพิ่งเริ่มต้น เพราะนายปอกลับมาฟ้องเอาที่ดินคืน โดยอ้างว่าเขายังเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ตามโฉนด คำถามจึงเกิดขึ้นว่า เมื่อศาลเคยมีคำสั่งว่านางกอได้ที่ดินโดยครอบครองปรปักษ์แล้ว นายปอยังมีสิทธิ์ฟ้องอยู่หรือไม่ และคำสั่งศาลในคดีเดิม มีผลผูกพันต่อเจ้าของโฉนดตัวจริงหรือไม่ นี่คือคดีที่ศาลฎีกาต้องวินิจฉัย และคำตอบอาจไม่เป็นอย่างที่หลายคนคิดครับ
คดีนี้เริ่มต้นจากเรื่องใกล้ตัวที่สุด นั่นคือที่ดินในครอบครัว นายปอถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงหนึ่งโฉนดเลขที่ สองหกสี่แปด เนื้อที่กว่า สิบสาม ไร่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ต่อมาเขาสมรสและย้ายทะเบียนบ้านออกไปอยู่กับภรรยา นับแต่นั้นเขาก็หายไปจากภูมิลำเนาเดิม ไม่ได้กลับมาดูแล ไม่ได้ติดตาม และไม่ได้บอกญาติพี่น้องว่าตนเองไปอยู่ที่ใด เวลาผ่านไปกว่า สิบ ปี ที่ดินแปลงนี้ถูกทิ้งว่างไว้ นางกอซึ่งเป็นน้องสาว จึงยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้น ขอให้ศาลมีคำสั่งรับรองการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์โดยครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามแปดสอง ศาลชั้นต้นพิจารณาแล้ว มีคำสั่งว่าที่ดินดังกล่าว ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของนางกอตามคำร้อง เธอนำคำสั่งนี้ไปดำเนินการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดิน ทุกอย่างเสร็จสิ้น กลายเป็นผู้มีชื่อในเอกสารสิทธิ์เรียบร้อย จุดเปลี่ยนสำคัญ แต่เรื่องไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะเมื่อเวลาผ่านไป นายปอกลับมาปรากฏตัว พร้อมยืนยันว่าที่ดินดังกล่าวยังเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาตามโฉนด เขายื่นฟ้องต่อศาลขอให้เพิกถอนคำสั่งศาลชั้นต้น ที่เคยให้สิทธิ์นางกอ และขอให้ที่ดินกลับมาเป็นของตนตามสิทธิ์เดิม ข้อพิพาทจึงเกิดขึ้นว่า หนึ่ง คำสั่งศาลชั้นต้นที่เคยให้นางกอได้กรรมสิทธิ์โดยครอบครองปรปักษ์นั้น มีผลผูกพันเจ้าของโฉนดเดิมหรือไม่ สอง นายปอในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์ดั้งเดิม ยังมีสิทธิ์ฟ้องเพื่อทวงคืนทรัพย์สินหรือไม่ ศาลชั้นต้น ศาลชั้นต้นในคดีใหม่นี้ พิจารณาแล้วเห็นว่า เนื่องจากเคยมีคำสั่งศาลไปแล้ว จึงตัดสินยกฟ้องนายปอ และให้เขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายแทนจำเลย ศาลอุทธรณ์ นายปอ อุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ภาคสี่ ศาลเห็นว่าที่ดินดังกล่าวยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของนายปอ เพราะคำสั่งศาลชั้นต้นในคดีครอบครองปรปักษ์ไม่อาจผูกพันบุคคลที่ไม่เคยเข้ามาเป็นคู่ความในคดีนั้น กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ ศาลอุทธรณ์มองว่าคำสั่งในคดีเดิมเป็นเพียงการพิจารณาคำร้องฝ่ายเดียวของนางกอ ซึ่งไม่ได้มีการนำคู่กรณีมาโต้แย้ง หรือให้โอกาสเจ้าของโฉนดแสดงสิทธิ์ จึงไม่อาจถือว่าผูกพันหรือทำให้เจ้าของสิทธิ์เดิมต้องเสียกรรมสิทธิ์ไป ผลคือศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้เพิกถอนการจดทะเบียนสิทธิ์ในชื่อนางกอ และคืนที่ดินให้แก่นายปอ ศาลฎีกา นางกอไม่ยอมรับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์จึงฎีกา คดีขึ้นสู่ศาลฎีกา ศาลฎีกาพิจารณาแล้ววางหลักไว้ชัดเจนว่า หนึ่ง คำร้องขอครอบครองปรปักษ์ที่นางกอยื่นในคดีเดิม เป็นเพียงคดีไม่มีข้อพิพาทตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งแปดแปด สอง แม้ว่าศาลชั้นต้นจะส่งหมายแจ้งวันนัดไปยังที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของนายปอ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาไม่ได้เข้ามาเป็นคู่ความในคดีนั้นเลย ดังนั้นคำสั่งศาลชั้นต้นในคดีครอบครองปรปักษ์ไม่อาจผูกพันนายปอในฐานะบุคคลภายนอกคดี ศาลฎีกาอธิบายเพิ่มเติมว่าการที่ศาลชั้นต้นเคยมีคำสั่งให้นางกอได้ที่ดินนั้นไม่ได้หมายความว่านายปอสละกรรมสิทธิ์หรือสิ้นสิทธิ์ทันทีเพราะเขายังคงมีชื่อในโฉนดและเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่ก่อนหน้านั้นและเมื่อเขากลับมาฟ้องเรียกคืนศาลย่อมต้องพิจารณาตามหลักกฎหมายแพ่งมาตรา หนึ่งสามสามหก ที่บัญญัติว่าเจ้าของทรัพย์ย่อมมีสิทธิ์เรียกเอาทรัพย์สินคืนจากผู้ครอบครองหรือผู้ยึดถือไว้โดยไม่มีสิทธิ์คำพิพากษาสุดท้ายศาลฎีกาจึงวินิจฉัยว่านายปอในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์เดิม ยังคงมีสิทธิ์ฟ้องเพื่อเรียกคืนที่ดินจากนางกอ และคำสั่งศาลชั้นต้นในคดีครอบครองปรปักษ์ไม่อาจผูกพันนายปอได้ ดังนั้นการที่นางกออ้างว่าตนได้กรรมสิทธิ์โดยครอบครองปรปักษ์จึงไม่อาจตัดสิทธิ์ของเจ้าของโฉนดที่แท้จริงได้ ศาลฎีกามีคำพิพากษายืนว่าที่ดินโฉนดเลขที่ สองหก สี่แปด ยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของนายปอ และให้นางกอ คืนสิทธิ์ พร้อมทั้งแก้ไขเรื่องค่าฤชาธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี ให้ถูกต้องตามกฎหมาย สรุปสาระสำคัญ หนึ่ง คดีครอบครองปรปักษ์ที่ยื่นฝ่ายเดียวไม่ผูกพันบุคคลภายนอกคดี แม้ว่าจะเป็นเจ้าของโฉนดตัวจริงก็ตาม สอง เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริง ยังมีสิทธิ์ฟ้องเรียกคืนทรัพย์สิน แม้ว่าจะเคยมีคำสั่งศาลให้อีกฝ่ายได้สิทธิ์แล้วก็ตาม สาม หลักการสำคัญคือศาลให้ความสำคัญกับสิทธิ์ในทรัพย์สิน โดยเฉพาะที่ดิน อาจไม่ได้สิ้นสุดลงเพียงเพราะมีคำสั่งศาลฝ่ายเดียว หากเจ้าของสิทธิ์ยังไม่เคยเข้ามาเป็นคู่ความ คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นย่อมไม่อาจผูกพันเขาได้ หลายคนอาจสงสัยว่า ในเมื่อศาลเคยมีคำสั่งให้น้องได้ที่ดินแล้วทำไมพี่ชายยังมีสิทธิ์กลับมาฟ้องอีก คำถามนี้สะท้อนความเข้าใจทั่วไปของสังคม ที่มักมองว่าเมื่อศาลสั่งแล้วก็คือเรื่องจบ แต่ในความเป็นจริง กฎหมายไม่ได้มองเพียงแค่คำสั่ง กฎหมายยังมองไปที่สิทธิของคู่กรณี และขั้นตอนของกระบวนการพิจารณาด้วย มุมมองของคนทั่วไป ถ้าฟังจากเรื่องราวนี้เพียงผิวเผิน หลายคนอาจเห็นใจนางกอ เพราะเธออยู่กับที่ดินมานาน ใช้สิทธิ์เหมือนเจ้าของ จนกระทั่งศาลชั้นต้นก็รับรองให้จริง บางคนอาจบอกว่าพี่ชายหายไปเองจะโทษใครได้ หรือเมื่อไม่อยู่ดูแลที่ดินก็ต้องยอมรับผลที่ตามมา นี่เป็นมุมที่หลายคนคิด และไม่ผิดที่จะคิดเช่นนั้น เพราะในชีวิตจริง เรามักใช้หลักเหตุผลของความเป็นธรรมเป็นที่ตั้ง มุมของกฎหมาย แต่กฎหมายมองต่างออกไป กฎหมายถือว่าสิทธิในกรรมสิทธิที่ดินเป็นสิทธิที่มั่นคง จะตัดสิทธิของเจ้าของได้ ต้องผ่านกระบวนการพิจารณาที่เปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาโต้แย้งและแสดงสิทธิของตน คดีครอบครองปรปักษ์ที่นางกอยื่นเป็นคดีไม่มีข้อพิพาท ศาลพิจารณาจากฝ่ายเดียวไม่ได้มีการเรียกเจ้าของโฉนดเข้ามาเป็นคู่ความ ดังนั้นแม้ศาลจะสั่งให้เธอได้สิทธิ์ แต่ก็เป็นเพียงคำสั่งฝ่ายเดียว ไม่ใช่คำพิพากษาที่ผ่านการต่อสู้กันจริง จึงอธิบายได้ว่าทำไมเมื่อพี่ชายกลับมา เขายังสามารถฟ้องทวงสิทธิ์ของตนได้ แง่มุมที่น่าคิด หนึ่ง สิทธิของเจ้าของโฉนดมีน้ำหนักสูง ไม่ว่าคุณจะหายไปนานแค่ไหน ถ้ายังมีชื่อในโฉนด คุณก็ยังมีสิทธิ์กลับมาฟ้องได้ สอง การครอบครองปรปักษ์ไม่ใช่เรื่องง่าย แม้จะครอบครองที่ดินมานาน แต่ถ้าไม่ได้ทำผ่านกระบวนการที่ชอบด้วยกฎหมาย หรือไม่ได้มีการต่อสู้กันจริงในศาล ก็อาจไม่มั่นคง สาม ความเข้าใจผิดของสังคม หลายคนคิดว่าแค่ไปศาลแล้วยื่นคำร้องศาลสั่งแล้วก็คือจบ แต่จริงๆ แล้วมันขึ้นอยู่กับว่า คดีนั้นเป็นลักษณะใด และมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะคู่ความหรือไม่ ข้อคิดจากคดี คดีนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า หนึ่ง อย่ามองกฎหมายเพียงผิวเผิน กฎหมายไม่ได้ดูแค่ใครอยู่ หรือใครถือครอง แต่ยังมองถึงขั้นตอนและสิทธิของคู่ความอย่างรอบด้าน สอง การที่ศาลมีคำสั่งฝ่ายเดียว ไม่ได้หมายความว่าคุณจะชนะตลอดไป หากยังมีผู้ที่มีสิทธิจริง และเขายังไม่เคยถูกนำเข้ามาในกระบวนการคดีนั้น และสุดท้าย สิทธิในทรัพย์สินไม่ควรถูกตัดทิ้งเพียงเพราะใครสักคนหายไป การสละสิทธิต้องชัดเจน ต้องเป็นเจตนาที่เจ้าของยอมรับ ไม่ใช่การตีความเอาเอง ฟังแล้วอาจทำให้เราต้องกลับมามองใหม่ว่า ความจริงกับความรู้สึกยุติธรรมของคนทั่วไป อาจไม่เหมือนกับสิ่งที่กฎหมายวางไว้เสมอไปครับ
เมื่อมองย้อนกลับไปในคดีนี้ เราอาจเห็นเพียงข้อพิพาทเรื่องที่ดินระหว่างพี่น้อง แต่หากฟังให้ลึกลงไป จะพบว่าแท้จริงแล้ว มันสะท้อนคุณค่า และสิทธิของแต่ละคนได้อย่างชัดเจน สิทธิที่ไม่หายไป แม้เวลาจะผ่าน สิ่งหนึ่งที่คดีนี้ย้ำให้เราเข้าใจคือ สิทธิที่แท้จริง ไม่ได้หายไปเพียงเพราะเราเงียบ หรือเพราะเราถูกมองข้าม ในชีวิตจริง หลายครั้งเราอาจรู้สึกว่าตัวเองถูกละเลย เหมือนสิ่งที่เป็นของเราถูกดึงออกไป เหมือนเราไม่มีเสียง ไม่มีที่ยืน แต่กฎหมายได้สะท้อนให้เห็นว่า หากสิทธิเป็นของคุณจริง ต่อให้คุณเงียบหายเป็นนานแค่ไหน วันหนึ่ง คุณก็ยังมีสิทธิที่จะกลับมาทวงคืน คุณค่าในตัวคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาคนอื่น เช่นเดียวกันกับชีวิตประจำวัน คุณค่าในตัวเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยสิ่งที่คนอื่นบอก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงวิจารณ์ หรือคำตัดสินจากใคร หากแต่ขึ้นอยู่กับความจริงแท้ภายในใจเรา คนอื่นอาจจะบอกว่าคุณไม่เก่งพอ ไม่คู่ควร หรือไม่มีสิทธิ์ที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่ความจริงคือ สิทธิในการพัฒนาตนเอง และสิทธิที่จะกำหนดเส้นทางชีวิต เป็นของคุณเสมอ บทเรียนเชิงใจจากคดีนี้ หนึ่ง อย่าปล่อยให้ใครตัดสินคุณค่าของเราแทน เหมือนกับเจ้าของโฉนดที่ยังคงมีสิทธิ์ แม้จะไม่อยู่ในคดีแรก คุณก็เช่นกัน คุณค่าของคุณไม่ได้สิ้นสุดเพียงเพราะใครบางคนบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ สอง การเงียบไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ บางครั้งในชีวิตเราจำเป็นต้องถอย ต้องหายไปเพื่อฟื้นฟู แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะสูญเสียสิทธิในความฝันและความหวัง วันหนึ่ง เรายังสามารถกลับมาและยืนหยัดได้
สิทธิแท้จริงมั่นคงกว่าคำพูดใด คำพูดของคนอื่นเปลี่ยนไปได้ตามเวลา แต่ความจริงในสิทธิของเราคือสิ่งที่มั่นคง และรอให้เรากลับไปยืนยัน ข้อเตือนใจถึงผู้ฟัง หากวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองถูกลดค่า อย่าลืมว่าสิทธิในการเป็นตัวเองเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียว หากคุณเงียบเพราะไม่อยากสู้ หรือเพราะเหนื่อย ไม่ได้หมายความว่าคุณหมดสิทธิ์จะเริ่มใหม่ และถ้าวันหนึ่งคุณพร้อม คุณสามารถกลับมาทวงคืนชีวิตของตัวเองได้เสมอ คดีนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องที่ดิน แต่คือการย้ำว่า คุณค่าและสิทธิในตัวเราไม่มีใครพรากไปได้ ตราบใดที่เราไม่ยอมสละด้วยตัวเอง คดีนี้เริ่มจากความเงียบ พี่ชายที่หายไปนาน น้องสาวที่ยื่นขอสิทธิฝ่ายเดียว และคำสั่งศาลที่ดูเหมือนจะทำให้ทุกอย่างจบลง แต่ความจริง สิทธิที่แท้จริงไม่เคยหายไป แม้จะผ่านกาลเวลา แม้จะถูกมองว่าไม่อยู่ ตราบใดที่ยังเป็นของคุณ วันหนึ่งคุณก็ยังมีสิทธิกลับมาทวงคืน ศาลฎีกาชี้ชัดว่าคำสั่งที่ออกโดยไม่เปิดโอกาสให้คู่ความตัวจริงเข้ามาโต้แย้ง ไม่อาจตัดสิทธิของเขาได้ และเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็ยังคงเป็นเจ้าของอยู่เสมอ ข้อคิดจากคดีนี้คือ ไม่ใช่ทุกความเงียบจะหมายถึงการยอมแพ้ ไม่ใช่ทุกคำสั่ง จะเหนือกว่าความจริงแท้ของสิทธิ จบคดีนี้ด้วยถ้อยคำเตือนใจว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ศาลตัดสิน จะสะท้อนความจริงทั้งหมด แต่ทุกความจริงจะสะท้อนสิทธิของคุณเสมอ
นี่คือ Verdict Thought ป้ายคำพิพากษาคดีจริง แต่ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย แต่ยังเป็นบทเรียนชีวิต ขอบคุณที่ติดตามครับ